สวัสดีครับ วันนี้นะครับวันพฤหัสธันวาคมวันที่ 9 2021 เรามาวางแผนเทรดในระบบของตัว Fusion semi auto กันต่อนะครับ เมื่อวานนี้นะครับคู่ของ AU USD นะครับเราเน้นเล่นฝั่งขา buy นะครับ ก็มีสัญญาณในการ buy กลับขึ้นไปนะครับอย่างสวยงาม กำไรอยู่ที่ประมาณ 490 จุด วันนี้นะครับแผนในตัวของ USD นะครับ AUD USD เนี่ย เราเน้นฝั่งขา buy เหมือนเดิมนะครับเราจะดักสัญญาณแนวโน้มเทรนขาขึ้นอยู่ ตอนนี้กำลังตัวพักดึงราคาลงมานะครับทำ throwback ลงมาตรงนี้ เดี๋ยวเรารอสัญญาณนะครับในการเข้าของตัว confirm อีกทีหนึ่งแล้วจะเข้า สัญญาณ buy นะครับตรงนี้ ก็จะมีนะครับแนวต้านนะครับแนวรับสำคัญของเรานะครับอยู่ ที่ราคาแนวนี้นะครับกับราคาแนวนี้สวิงตรงที่ทำเอาไว้2สวิงนี้นะครับ ซึ่งเป็นสวิงแนวรับที่ทำเอาไว้เพราะนั้นวันนี้นะครับเดี๋ยวตอนที่เขาดึงราคาลงมา เรามีสัญญาณ buy เราจะ buy กลับขึ้นไปนะครับ เพราะนั้นโซนนี้ก็จะเป็นโซนที่อีกโซนหนึ่งที่เราจะทำการ buy ได้นะครับ แต่ถ้าวันนี้ตัวของ AU หลุดแนวรับลงมาได้นะครับ หลุดแนวรับลงมาแล้วมีสัญญาณ retest กลับขึ้นไปแบบนี้ เราก็หาจังหวะ sell ตามสัญญาณเทคนิคต่อนะครับของตัว confirm นี่คือแผนของ AU นะครับเราเล่นฝั่ง ขาขึ้นนะครับเล่น buy ดักเล่น buy นะ เรามาดูตัวของ EUR USD EUR USD เมื่อวานนี้นะครับเรามีแนวรับ2แนวอยู่ แนวต้าน2แนวอยู่ตรงชุดนี้นะครับ สังเกตว่าขึ้นไปทดสอบนะครับแล้วมีสัญญาณ sell ลงมาตรงนี้ ก็ลงมาแค่ประมาณ220จุด โดย SL มันจะอยู่ประมาณที่ประมาณ100จุดนะครับก็ประมาณ2ต่อ1ได้แล้วล่ะ แต่ถ้าคนที่จะเอา TP ด้านล่างก็จะกลับไปโดน SL เนาะ แล้วก็เกิดการ break out ขึ้นไปนะครับย่อลงแล้วก็มีสัญญาณ buy กลับขึ้นไป เพราะนั้น EUR USD วันนี้นะครับ ก็จะเป็นแนวโน้มของเทรนขาขึ้นไปแล้ว นั้นเรามาหาแนว รับสำคัญของตัวของEU กันนะครับก็จะเป็น2ราคาโซนนี้ทั้งหมด วันนี้เราก็จะรอให้สัญญาณนี้กำลัง retest นะครับ throwback ลงมาอยู่ ก็จะมาแถวๆถ้าลึกได้ก็จะมาถึงเส้นของตัว rainbow ได้นะครับถ้าเขาลงลึกแต่ถ้าไม่ลงลึกลงมาพักประมาณแค่นี้แล้วมีสัญญาณ confirm เราก็อาจจะ buy ไปสักออเดอร์หนึ่งก่อนได้นะครับรอสัญญาณ confirm ก่อนแผนวันนี้ก็คือ ลงมาทดสอบด้านล่าง หาจังหวะ buy กลับขึ้นไปนะครับ พอลงมาทดสอบแนว รับนะครับโซนแนวรับตรงนี้เราก็จะหาจังหวะ buy กลับขึ้นไปเช่นเดียวกัน แต่ถ้าตัวของ EU หลุดนะครับ หลุดแนวรับด้านล่างตรงนี้ เราก็จะเปลี่ยนจังหวะมาหาจังหวะ sell นะครับเพราะจะบอกถึงแนวโน้ม ของที่เขาจะลงนะครับ นี่คือโซน นะครับ แล้วก็แผนเทรดของตัว EU ดักสัญญาณ buy นะครับ เรามาดู GU นะครับ GU นั้นเมื่อวานนี้นะครับ เราเล่นฝั่ง sell ก็มีสัญญาณ sell มานะครับทำกำไรอยู่ที่ประมาณ 700 จุด ช่วงเช้าก็มีสัญญาณ sell ลงมาแล้วนะครับ ตอนนี้ กำลังทำ swing low อยู่ นั้นเรามาหาแนวต้านสำคัญของตัว EU นะครับ ก็จะอยู่แนวนี้กับ แนวนี้นะครับ เพราะนั้นตัวของ GU นั้น วันนี้นะครับ จะต้องไม่ขึ้นไปสูงกว่า แนวต้านด้านบนนะครับ ถ้าสูงกว่าเราก็จะรอจังหวะ ดึงราคากลับนะครับ เราก็หาจังหวะ buy กลับขึ้นไปนะครับ แต่วันนี้นั้นเราจะเล่นจังหวะ sell ก่อน ตอนนี้มีสัญญาณ sell ตรงจุดนี้เห็นไหมครับ สัญญาณ sell จากชุดนี้มาชุดหนึ่งแต่สัญญาณ sell มาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว แต่ตอนนี้สัญญาณกลุ่มของแท่งเทียนนั้นย้อนกลับ <coughs> ย้อนกลับตรงนี้เราสามารถที่จะ sell ได้ไหม sell ได้ แต่ถามว่าสวยไหมก็ยังไม่สวยเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเรารอดีกว่า ครับรอให้ตัวของ GU นั้นดึงราคากลับขึ้นไปก่อน นะครับ ดึงราคาช่วงนี้กลับขึ้นไปหนึ่งรอบไปทดสอบแถวแถวเส้น rainbow อีกรอบหนึ่งก่อน แล้วค่อยหาจังหวะ sell นะครับ เพราะชุดนี้มันลงมาแล้วนะครับ ก็น้ำหนักค่อนข้างที่จะ นั่นไปหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วด้วยสัญญาณของเมื่อคืนนี้ มีสัญญาณในการซื้อกลับตรง reject แท่งเทียนแท่งนี้มันค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ แล้วติดตรงนี้อยู่ อาจจะมีการดีดกลับก่อน แล้วค่อยลงอีกรอบหนึ่ง ดังนั้นแผนของ GU ก็จะอยู่ในฝั่งแนวโน้มเทรนขาลงนะครับ เราจะดักสัญญาณ sell ตามสัญญาณเทคนิค นะครับ ตามสัญญาณเทคนิคของเรา นะครับ ทดสอบแนวต้านค่อยหาจังหวะ sell อีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ NZD USD นะครับ <coughs> NZD USD เมื่อวานนี้เราดักสัญญาณฝั่ง buy นะครับ มีสัญญาณฝั่ง buy หน้าชุดนี้ เราจะเห็นนะครับวิ่งไปทำราคาอยู่ที่ 360 จุด วันนี้นะครับตัว NU นั้นเราก็ยังดักสัญญาณฝั่ง buy นะครับ แนวโน้มของเทรนขาขึ้น โดยมีแนวรับสำคัญอยู่ 2 แนวด้วยกันนะครับ คือโซนนี้ เพราะนั้นตัวของ NU นั้นวันนี้ถ้าวิ่งลงต่ำกว่าโซนของแนวรับ ครับ เราจะรอให้เกิดการดึงราคากลับ pullback ขึ้นไปแล้วเราก็จะ sell ลงมา แต่วันนี้เราจะดักเล่นหน้าสัญญาณฝั่ง buy นะครับ พอลงมาทดสอบมีสัญญาณ buy เกิดขึ้น เราจะหาจังหวะ buy กลับขึ้นไปนะครับ ไม่ว่าจะลงมาถึงแนวรับด้านล่างตรงนี้นะครับ มีสัญญาณกลับเราก็จะ buy กลับขึ้นไป นี่คือแผนของตัว NU นะครับ NU นั้นเราจะ เล่นฝั่งแนวโน้มเทรนขาขึ้นดักสัญญาณ buy นะครับ เรามาดูคู่ของ U แคนาดานะครับ U แคนาดาเมื่อวานนี้เกิดอาการของ sideway อีกแล้วนะครับ เกิดอาการของ sideway อีกแล้วเพราะนั้น แต่เป็นแนวโน้ม sideway ของแนวโน้มเทรนขาลง ดังนั้นเราจะหาจังหวะ sell ทั้งหมดตามสัญญาณของตัว rainbow ชุดนี้ก็จะมีแนว นะครับแนวต้านสำคัญอยู่ตรงชุดนี้2แนว นะครับโซนนี้เลย เห็นไหมครับโซนนี้2แนวนี้ เพราะนั้นวันนี้นะครับรอให้ตัวของ U แคนาดานะครับขึ้นไปทดสอบเส้น rainbow ตอนนี้กำลังทดสอบแล้ว แล้วก็หาจังหวะ sell ลงมา หรือรอให้ขึ้นไปทดสอบเส้นแนวต้านด้านบนนะครับแล้วก็หาสัญญาณ sell ลงมาเช่นเดียวกันแต่ถ้าวันนี้ U แคนาดานะครับ ขึ้นไปเบรกแนวต้านด้านบนนะครับเราจะรอให้ราคาดึงกลับลงมาก่อน แล้วหาจังหวะ buy กลับเข้าไปนะครับ วันนี้ตัว U แคนาดานั้นเราจะเทรดในฝั่งขา sell เรามาดู U Swiss กันบ้างนะครับ U Swiss นั้นเป็นแนวโน้มของเทรนขาลงไปแล้วหลังจากหลุดกรอบ sideway ตัวเส้น rainbow ก็เปลี่ยนแนวโน้มจากเทรนขาขึ้นเป็นเทรนขาลงแล้วเช่นเดียวกัน ดังนั้นเรามาหาแนวต้านสำคัญของตัว U Swiss กันก่อนนะครับก็จะเป็น2แนวนี้นะครับนี่คือโซน แนวต้านของตัว U Swiss U ฟรังนะครับ เพราะนั้นเราจะรอให้เขาขึ้นไปทดสอบแถวๆเส้น rainbow นะครับแล้วมีสัญญาณ sell ตามเทคนิคของตัว confirm เราก็จะ sell ลงมา หรือว่าอาจจะขึ้นไปในโซนของแนวต้านแล้วมีสัญญาณ sell เราก็จะ sell ลงมาเช่นเดียวกัน แต่ถ้าวันนี้ยูฟรังนะครับ ขึ้นไปสูงกว่าแนวต้านด้านบนชุดนี้ เราจะรอให้ราคาดึงลงมาก่อนนะครับ pullback ดึงมาแล้วเราก็จะหาจังหวะ buy กลับขึ้นไปนะครับที่แผนของตัว U ฟรังก็คือหาจังหวะ sell ในแนวโน้มของเทรนขาลงนะครับ เรามาดู USD JPY UJ นะครับ UJ นั้นเป็นนะครับเป็นเปลี่ยนจากแนวโน้มนะครับออกจุดกรอบ sideway ชุดนี้ขึ้นไปแล้วนะครับกำลังสร้างเทรนในแนวโน้มของเทรนขาขึ้นนะครับดังนั้นตัวของ UJ นั้น ตอนนี้ยังเป็น sideway up อยู่นะครับยังเกิดอาการ sideway up เล็กๆอยู่นะครับแต่เราจะเทรดในฝั่งขา buy ตอนนี้มีสัญญาณ buy จากชุดนี้นะครับของ UJ เราก็จะมาดูว่าตรงนี้340 จุด เราก็ใส่ตรงนี้340 จุดไปนะครับเสี่ยงสัก 3% นะครับความเสี่ยง 3% ระยะก็660 680 จุดนะครับระยะ TP 2 เท่า เราก็เข้าสัญญาณตัวนี้เป็นสัญญาณ buy ได้ไปก่อนนะครับ แผนของตัว UJ นะครับ เราจะเล่นฝั่งขา buy นะครับ เราจะเล่นฝั่งขา buy โดยมีแนวรับสำคัญอยู่ที่แนวนี้นะครับ แล้วก็ลงมาก็เป็น low ล่างเลยนะครับ นี่คือแนว รับสำคัญของตัว UJ ในวันนี้นะครับ แนวนี้สวยกว่า แนวนี้ดีกว่านะครับ นี่แนวรับ ตรงนี้นะครับ แนวรับสองแนวนี้ ดังนั้นตัว UJ วันนี้นะครับ เราจะรอจังหวะมาทดสอบเส้น rainbow แบบนี้มีสัญญาณแบบนี้นะครับ ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเราก็หาจังหวะ buy กลับขึ้นไป เราว่าลงมาทดสอบเส้นแนวรับด้านล่าง แล้วมีโซนด้านล่างเนี้ยนะครับ แล้วก็มีสัญญาณ buy กลับเราจะ buy กลับขึ้นไป แต่ถ้าตัวของ UJ วันนี้เบรกลงมาตรงนี้ได้นะครับ หลุดแนว รับชุดนี้ได้นะครับ รอ retest pullback กลับขึ้นไปในโซนนะครับ แล้วหาจังหวะ sell ลงมา แผนของ UJ วันนี้เราจะเน้นเทรดฝั่งขา buy นะครับ เรามาดูตัวสุดท้ายนะครับ ตัวทองคำ ทองคำเราจะเห็นนะครับว่าเมื่อวานนี้เกิดการทำสวิงนะครับ low ชุดนี้ ค่อนข้างที่จะกลับมาอยู่ในกลุ่มของ sideway อีกรอบหนึ่ง แต่ด้วยโครงสร้างของตลาดเนี่ย นะครับ มันค่อนข้างที่จะเป็น sideway แต่เราจะเห็นเส้น rainbow ที่เรียงตัวสีกรอบสีเขียวอยู่ด้านบนเนี่ย ถ้าเราจะเทรดทองคำเราควรที่จะเน้นเทรดฝั่งขาขึ้นนะครับ ฝั่ง buy มากกว่า ดังนั้นเราจะหาแนว ต้านสำคัญนะครับ ก็จะมีอยู่ 2 แนวนี้นะครับ จริงแนวนี้ก็ได้ด้วย แต่เราเอาแนว 2 แนวนี้ก่อนนะครับ <coughs> เพราะนั้นตัวของทองคำเนี่ยเดี๋ยวมีสัญญาณ buy เราสามารถ buy ได้เลยนะครับ แต่ตัวแนวโน้มของเราเราจะมองว่าเรามาทดสอบเส้นนี้ เรามีสัญญาณ buy ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ถ้าหลุด นะครับ หลุดโซนแนวต้านตรงนี้ไอ้แนวรับตรงนี้ เราก็จะรอ retest pullback ขึ้นไปตรงนี้นะครับ แล้วก็รอสัญญาณ sell ลงมา แผนของตัวทองคำนะครับ เราดักฝั่งขาขึ้นก็เล่นสัญญาณ buy ถ้าหลุดแนวรับเราก็จะเปลี่ยนมาเล่นสัญญาณ sell นะครับ สรุปวันนี้นะครับ แผนของระบบ Fusion นะครับ ในการเทรดนั้นก็มีตัว AU เล่นฝั่งขา buy นะครับ ตัว EU เล่นฝั่งขา buy เช่นเดียวกันตัว GU เล่นฝั่งขา sell นะครับ ตัว NU เล่นฝั่งขา buy ตัว UCAD เล่นฝั่งขา sell ตัว U Swiss franc นะครับ เล่นฝั่งขา sell เช่นเดียวกันตัว UJ เล่นฝั่งขา buy นะครับ ตัวของทองคำเล่นฝั่งขา buy เช่นเดียวกันนะครับ วันนี้นี่คือแผนเทรด Fusion Semi Auto Trade นะครับ